วหมู่ผู้ช่วยพนักงานสอบสวนสภ.ลำปลายมาศครับวันนี้ผมทำขายหมาล่าครับผม
อาชีพ ไปเลย
สวัสดีครับผมชื่อสิบตำรวจตรีฐานพงศ์ประกอบมิตรนะครับ ตำแหน่งผบ.หมู่ผู้ช่วยพนักงานสอบสวนสภ.ลำปลายมาศครับตอนนี้ก็ทำหน้าที่ เป็นธุรการงานป้องกันปราบปรามครับ
ตอนนี้มาทำอะไรเห็นเปิดร้านไหน
อ๋อวันนี้ผมทำขายหมาล่าครับผม
อาชีพ
ทำหมาล่าขายครับ เป็นอาชีพเสริมครับหลังจากเลิกงานใช้เวลาว่างหลังจากเลิกงานมาขายครับ
ร้าน อร่อย เปิดช่วงไหนมั่งเนี่ย
เปิดช่วงหลังจากประมาณ4 โมง 4 โมงครึ่งครับถึง2
ครึ่ง
ทุ่มครับผม ของก็เมนูก็จะมีเป็นเมนู ทั่วไปครับที่หมาล่าเขาเลยมี3ชั้น3ชั้นมีลูกชิ้นมี3ชั้นเบคอนพันเห็ดครับผม
ราคาล่ะฮะ
ราคานะครับจะตกไม้ละ10 บาทครับแล้วก็มีโปรโมชั่น10
10 บาท
ไม้แถม1ไม้ครับผมก็มีคนมา ซื้อเรื่อยๆครับผมโอเคอยู่ครับต้องก็ประมาณ3,000 ถึง 4,000ครับ นอกจากหมาล่าแล้ว ตอนกลางวันก็จะมีร้านกาแฟครับพี่
อืมนะ
นี่ครับร้านกาแฟชื่อร้านหมูน้อยชาหมูน้อยเหมือนกันครับ
เออ อืม
จะเปิดช่วง วันธรรมดาก็ช่วง จันทร์ถึงศุกร์ก็7 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นครับเสาร์อาทิตย์ก็8 โมงเช้าครับถึง5 โมงเย็นครับผม
อืมใครขายใครเป็นคนขาย
ขายก็คือเป็นแฟนของเพื่อนครับแฟนเพื่อนที่เป็นตำรวจด้วยกันนี่แหละครับมาขายครับเป็นหารายได้อาชีพเสริมครับผม ก็แนะนำนะอยากฝากร้านแนะนำร้านผมเนี่ยนะครับผมร้าน หมาล่าหมูน้อยครับตั้งอยู่ที่หน้าสภ.ลำปลายมาศนะครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ